สะใจโคตรๆแต่ตอนนี้เสียงดังไม่ได้นะครับ อยู่โรงแรมแล้วมันก็ 4:45 นะครับ แต่แม่งสะใจมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกลียงว่า กูทีมดีกว่าไอ้สัตว์ แหมทีมกูดีกว่า ทีมกูดีกว่า ที่นี่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ จัดไปนะฮะสะใจโคตร สู้ไม่ได้เล่นแย่ด้วยนะครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวมาวิจารณ์กันนะครับ แต่ครับอย่างหนึ่งเลยครับ ที่อย่างน้อยๆแม่งคือความเป็นแมนยูไนเต็ดครับ คือ กูไม่ยอมนะครับ จนกว่าจะหมดเสียงนะครับจนหมดเวลานะ เสียงนกหวีดสุดท้ายมานะครับ คือ สู้ไปดินะฮะถูกต้องอย่างนี้แหละนะครับ แล้วแม่งโคตรสะใจนะครับ กองหน้าคนใหม่ของเรา2คนนะคอบบี้เมนู แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ทำเป็นแบบปีเตอร์คราวช์กับโอเว่นไปเลยนะครับเอาอย่างนั้นไปเลยนะครับไอเวนอ่ะมาเริ่มกันนะครับ วันนี้ก็แกะแท็กติกเนาะ รูปแรกนะที่อยากจะให้ดูก็คือวิธีการเล่นนะครับ อาจจะไม่ถูกใจหลายคน อาจจะไม่มีการชิ่งต่อบอลตรงกลางนะครับแต่เราเล่นดักหลังลายได้เก่งลักไก่หลังลายเก่งมาก วันนี้ทำได้ดีมากนะครับ แล้วลูกแรกเนี่ยนะครับหยอดไปเสร็จปุ๊บนะครับเป็นการเข้าทำที่สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าหยอดข้ามไปน่าจะเป็นบรูโน่มั้งโฉบไปนะครับ แล้วก็ตัดเข้ากลางมานะครับ เป็นการาโชวิ่งมาเอานะครับ แล้วแตะบอลอ้อมหลังไปนะวิ่งมาเอาตรงแถวๆเส้นกรอบเขตโทษนะครับ แล้วแตะวิ่งมาแตะบอลอะไปข้างหน้าแล้ววิ่งอ้อมไปเอา นะพอวิ่งอ้อมไปเอาลากตัวผู้เล่นของทางลียงไป2ตัวเนี่ยตบกลับเข้ากลางมาหาอูกาเต้เนี่ยนะครับโล่ง โล่งๆเลยนะครับจริงๆมันไม่ได้ลึกขนาดนี้หรอกนะครับมันใกล้เลยแหละนะครับนะโล่งๆอูกาเต้แปเข้าไป tap in ครับทุกคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดูอยู่รู้เว้ยว่าจุดอ่อนเราคืออะไร รู้จุดดีรู้จุดอ่อนนะครับแล้วก็ลูกนี้ครับถามจริงๆ game plan ไม่ดีเหรอขนาดคาเซมิโร่เติมขึ้นมาได้บุกขึ้นมายิงลูกนี้ นี่ถ้า parry มันไม่ parry ไว้เนี่ยนะมันไม่แบบแปะไว้อะ parry คือการแบบแปะบอลนะครับ ไว้เนี่ยนะครับเนี่ยยิงลอดขามาแต่มันแบบมันเบียดนะมันเบียดเข้าใกล้ผู้รักษาประตูไปหน่อยนะครับถ้ายิงฉี่ออกไปได้หรือไซด์ก้อยได้เนี่ยโหคาเซมิโร่น่าจะทำประตูได้นะครับลูกนี้ นะครับ แล้วคุณไม่ยอมใจแฮร์รี่แม็กควายวันนี้ได้ไงครับปรบมือให้กดเบอร์5ให้กัปตันหน่อยครับอดีตกัปตันแล้ว แฮร์รี่แม็กควายลูกนี้ใช้ไข่บล็อกบอลนะเว้ยทุกคน คุณว่ามันเขาใช้แลกทั้งชีวิตอ่ะ ผมบอกให้แม็กควายนี้แลกทั้งชีวิตวันนี้คือ man of the match อะผมอยากให้แบบ อยากให้ มีหลายคนเลยนะโยโร่ก็เล่นดีมากๆอูกาเต้ก็เด่นมากๆตอนที่อยู่บนสนามนะครับบรูโน่ก็แบกเป็นทุกอย่างให้กับทีมยิงจุดโทษด้วย ถูกป่ะครับคาเซมิโร่วันนี้เล่นโคตรดีเลยเล่นหลายจุดได้ดีเขาอาจจะตามหลายๆลูกไม่ทันเพราะว่าจังหวะเกมที่โดนสวนมาเกมมันเปิดกลางเปิดนะแต่คาเซมิโร่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเด่นทุกทั่วสนามจริงๆครับ แต่วันนี้ผมต้องยกให้แฮร์รี่แม็กควายว่ะทุกคน โอนาน่าวันนี้ก็เซฟเยอะด้วย แต่ผมต้องยกให้แฮร์รี่แม็กควายจริง เดี๋ยวมาพูดถึงกอสดาโลกันกอสดาโลนี่สุดยอดนะครับแต่ต้องโดนด่าบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วลูกนี้วิธีการเล่นเราเห็นไหมครับ วิธีการเล่นเรานะครับ ลูกแรกครับมาซาวีโยนมา เปิดเกมเห็นไหมครับ ลูกนี้ครับแฮร์รี่แม็กควายครับโยนมาให้บรูโน่นะครับไม่จับเลยนะครับมองบอลจากฟ้าเลยรอบอลตกเอี้ยวตัว half volley เลยนะครับ ชนคานนะครับลูกนี้ ชนคานนะครับไม่จับเลยนะสุดยอดเลยนะลูกนี้เทคนิคการยิงบรูโน่แม่งสุดยอดมากควบคุมบอลน่ะนะครับมันยากมากเลยนะทำเต็มที่แล้วก็ได้แค่ชนคานนะครับลูกนี้เกือบได้อีกแล้วเห็นไหม game plan เห็นไหมครับวิธีการเล่นเราไม่ต้องไปเหมือนลียงครับเราทำแบบลียงไม่ได้ ยังทำแบบลียงไม่ได้ครับ ไอ้เรื่องที่ควรจะทำมากๆที่แมนยูยังทำไม่ดีมากๆเนี่ยครับคือการทำแบบลียงเล่นเข้า half space ครับทำน้อยมาก เล่นเข้า half space นะครับลูกนี้นะครับบอลถูกจากโยโร่ครับคนที่จ่ายเข้า half space คือใครรู้ป่ะโยโร่โอ้วันนี้โยโร่มันทำหมดทุกอย่างครับเล่นเกมรับกระชากบอลขึ้นหน้าเล่นชิ่งต่อบอลทะลวงจ่ายบอลเข้า half space โหโยโร่นี่แม่งวันนี้นัดนี้นะแม่งดีจัดมี error ไหมมีนะเว้ยไม่ใช่ไม่มีมีพลาดเกมรับไหมมีเหมือนกัน แต่ลูกที่แบบเขาทำได้ดีอ่ะโหมันแบบมันแสดงให้เห็นถึงความกว้างของทักษะเลยนะ คุณว่ามันมีกองหลังกี่คนนะที่มันแบบมันสามารถที่จะแบบทำได้ทั้งหมดตรงเนี้ย มีความเร็ว speed เลี้ยงทะลวงขึ้นหน้าได้ฝั่งซ้ายมาซาวีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพลังงานในการแบบวางบอลเลี้ยงตะลุยนะแต่เขาวางบอลเอาแต่ฝั่งขวาไม่ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับ มาซาวีเนี่ยวางบอลเอาแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยอย่างโยโร่เนี่ยโอ้โห โยโร่นี่คือแบบโอ้โหมึงแบบมึงครบเครื่องมากอะวันนี้สำหรับผมอะผมไม่ได้มองว่าฮอยลุนเล่นแย่นะ มีจังหวะที่ฮอยลุนเล่นแย่ จังหวะที่ฮอยลุนเล่นแย่คือจังหวะที่ฮอยลุนอะบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วขึ้นไปลายบนแล้วแต่ฮอยลุนอะไม่ขยับตัวเข้ามาใกล้บอลมันเลยจ่ายไปถึงเขายาก แต่มันมีหลายลูกเลยที่ฮอยลุนเล่นได้ดีแล้วเข้าพื้นที่เพื่อนก็ไม่จ่ายมาให้เหมือนกันนึกภาพปะคือมันผิดคู่อะฮอยลุนมันก็มีจุดผิดเพื่อนก็มีจุดผิด 50-50 เลยวันนี้ นะครับแต่ไม่ใช่ว่าฮอยลุนผิดทั้งหมดไม่ใช่นะวันนี้ฮอยลุนเล่นดีด้วยในหลายจังหวะ นะครับแล้วก็ลูกเนี้ยแม็กควายวางไปครับแล้วก็โอ้โหต้องชมดาโลจริง ถ้าเกรฟิโก้เนี่ยนะครับไปเจอก้นของกอสเข้าให้ไง ผมก็ไม่ได้จะบอกเลยว่าคุณอย่าไปโทษอะไรทาเกรฟิโก้เลยนะครับ มันยากมากอ่ะ
มีเวลาแค่20 นาที
มันยากมากอ่ะคือถ้าคุณเจอก้นของกอสมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณจะเอาชนะก้นของกอสได้ผมบอกเลยว่าคุณล้มลงไปแบบนั้นถูกต้องแล้ว อันนี้มัน God ass เข้าใจปะ God ass นะครับเจอแบบกอสบังปังใช้ชุดตูดกระเด้งปกนะจบแตก ทาเกรฟิโก้เขาเรียกแตกนะครับแล้วกอสก็เอาบอลลงแล้วก็ เป็นลูกยิงแบบกอสปาด กอสปาดลูกนี้ เพราะฉะนั้นตัวประกบมาต้าเอ้ยอะไรเอ้ยแพ้ไม่ต้องสืบนะครับถ้าเจอกอสปาดแบบนี้ก็ จบหลังเสาหลังโกนะครับชนเสาเด้งเข้าโกนะครับเหนือบอกเลยว่าลูกนี้ไม่ได้นี่ลูกนี้กอสรู้สึกจะใช้ความสามารถประมาณ 30% ของตัวเองเท่านั้นเองในการยิง นะครับ กอสเขาเหนืออยู่แล้วนะครับแต่หลังจากนั้น <laughs> ใช่หลังจากนั้นกอสแปลกๆกอสมึงเริ่มแปลกๆแล้วมึงจะมุ่งยิงอย่างเดียวเลยไม่ได้นะไอเวนลูกที่ไม่ว่าใครเห็นก็ไม่เชื่อว่าลูกนี้จะไม่เป็นประตู คือมันเกินไปอ่ะผมว่าลูกนี้คือผมว่ากานาโชแบบ หงุดหงิดจากตัวเองอ่ะถูกต้องเลยครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณดูยังไงแล้วมันจะไม่เป็นประตูมันเหลือเชื่อ ถ้าบอกว่าวันนี้แมนยูไนเต็ดมีเกมที่เหลือเชื่อมากฟุตบอล bloody hell มากๆนะครับ ลูกนี้มันก็แบบเหลือเชื่อพอๆกันอ่ะ มันไม่เป็นประตูได้ยังไงอ่ะ มันต้องยิงยังไงให้ไม่เป็นประตูอ่ะ มันจะต้องเข้าเลยนะครับหรือคุณจะทำอะไรอย่างอื่นอีกได้เยอะแยะเลยครับ ได้เยอะแยะเลยครับมีตัววิ่งเติมมาตัวผู้เล่นล้มไปแล้วคุณจะแตะกระชากต่อมาอีกนิดเปิดมุมก็ได้ครับถ้ามุมนี้มันแคบไปอ่ะ โช หนูกระชากเข้ามาตรงกลางอีกนิดนึงลูกแล้วยิงสวนไปก็ได้ หนูจะชิปข้ามไปก็ได้หรือถ้ามันจะเหนือไปหนูจะรออีกนิดนึงก็คืนหลังไปให้เขามายิงสวนอะไรเงี้ยมันมีอีกหลายอย่างครับแต่ว่าลูกนี้ กานาโชไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยนอกจากก้มหน้าแล้วก็กดเลยครับกดเลยแล้วกะว่า กดไปตรงตัวผู้รักษาประตูคือแบบฮัลโหล เนี่ยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอยิงลูกนี้ไปเสร็จปุ๊บรู้สึกเซ็งไปตัดตามตัดทำฟาวล์ดึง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 จนโดนใบเหลืองโดนใบเหลืองเสร็จปุ๊บทำหน้าเซ็งมากๆแล้วหลังจากนั้นนะครับการเล่นของโชก็เปลี่ยนไปเลยครับ ไม่มีจังหวะแตะหลบแบบนี้ นะครับไม่มีจังหวะ กระชากลุยขึ้นมาแบบตรงกลางสวยๆ ทีนี้กระชากครับริมเส้นนะครับหลุดมาเนี่ยหลุดเพื่อนจ่ายให้เนี่ยหลุดนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหตัดสินใจผิดหมดเลยครับ โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนนะครับหลังจากลูกแชร์กี้ไปลียงเข้าเกมดีขึ้น 2-3-0 ไม่มาลียงเข้าใกล้ประตูเรามากขึ้นเรื่อยๆลูกนี้เป็นทอริโซ่ครับโกลองตังทอริโซ่ได้ยิงนะในกรอบเขตโทษด้วยนะหมุนตัวยิงนะจับบอลในกรอบได้เขาแทงกันต่อในกรอบใกล้ๆหมุนตัวยิงนะเซนเตอร์เรา2คนแม็กควายโยโรเข้าไม่ทันนะครับบอลมันลอดไปก่อนนะครับได้โอนาน่า super save ไว้ นะครับหลังจากนั้นใครบอกเกมยังผมก็ยังไม่เชื่อว่า game plan มีปัญหาคุณดูแล้วฮอยลุนทำได้ดีหลายจังหวะมากกับการพักพิงเก็บอาจจะไม่เยอะมากนะแต่มี3อย่างน้อยๆ3ลูก4ลูกที่ทำได้ดีมากๆและควรจะ ทำอะไรได้มากกว่านี้ ทำตัวเป็นเป้าพักนะครับ position ทำได้ดีแล้ว บอลจากดาโลขึ้นไปนะครับพักได้เก็บตอกส้นต่อป้ายต่อ นะครับทะลวงต่อเนี่ยนะครับแล้วไม่เป็นประตูลูกแบบนี้ตัวเข้าชาร์จไม่มีตบกลับมาไม่แม่นนะครับไปยิงเองนะครับซ้ำๆวนๆ 3-0 ไม่มาสักที นะครับแม้กระทั่งลูกนี้พักพิงเก็บรอบอลเติมแทงทะลุช่องฮอยลุนก็ทำให้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยครับฮอยลุนเนี่ยผมว่าทำประโยชน์มากๆเลยครับหลายๆครั้งกับ play การเล่น hold up play ผมเชื่อว่าอโมริมน่าจะชมฮอยลุนการเล่นของฮอยลุนวันนี้ ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับเกมได้ดีขึ้นกว่านัดก่อนๆเหมือนอารมณ์แบบไม่ต่างจากแบบมีความทำได้เหมือนเซิร์กซีบ้างแล้วในหลายๆอย่างนะในบางครั้งไม่ได้ทุกครั้งนะไม่ได้เยอะเท่าเซิร์กซี แต่ว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นจากที่เป็นอากาศมาหลายเกมอ่ะหลังจากนั้นก็มาเสียประตูจนได้ครับจากลูกหม่งย้อนมาแล้วก็เป็นทางโทริโซ่ครับมาชิงกระโดดโฉบเข้าหม่งก่อน นะครับ แล้วก็มาโดนตีเสมอครับ มาโดนตีเสมอจาก ทากริฟิโก้นะครับนะซึ่ง พอโดนตีเสมอตรงนี้แล้วอ่ะ สำหรับผมอ่ะ เกมมันเปลี่ยนไปเลยครับหลังจากนั้นนะผมไม่มีภาพอะไรให้คุณดูอีกแล้วครับเพราะหลังจากนั้นมันคือความเละเทะ แมนยูเละเลยครับ ไม่เป็นกระบวนขึ้นเกมไม่ดีนะครับมีการเปลี่ยนตัวแก้เกม นะครับก็ยังไม่มีความมั่นใจในการที่จะพยายามเอาบอลไปเข้าทำผมใช้คำนี้แล้วกัน ช่วงตั้งแต่นาที50นะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับตั้งแต่กานาโชได้ใบเหลืองอ่ะ ที่ยิงพลาดอ่ะลูกโล่งๆอ่ะพลาดอ่ะนาที40กว่า49อะไรเงี้ย48 49หลังจากนั้นนาที50โดนใบเหลืองเนี่ยคือมาวิ่งนะ49กว่าๆเนี่ยยิงแล้วก็50กว่าๆเนี่ยมาโดนใบเหลืองนะ50แบบนิดๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแมนยูเสียการแบบเสีย balance ของเกมไปเลยครับแล้วประกอบกับว่าทางลียงเขาเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเขาเอาเทสแมนลงมาเขาเอาลากาเซตลงมามันมีอันตรายในแดนบนมากขึ้นเขามีเป้ามากขึ้นจากเกาะตอนแรกเนี่ยที่แบบ มันเหมือนกับว่าเป้าในกรอบเขตโทษมันไม่ดีพอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็น one way เลยครับเขาเล่นอยู่ one way มากๆนะเขาเปลี่ยนทางมิโกตาเซ่ออกไปนะ แล้วก็โทริโซมาหม่งได้นาที71เนี่ยตรงนี้เราเป็นรองยาว21นาทีนะครับสำหรับผมอะ แล้วก็มาโดนตีเสมอ71แล้วมาโดน78เห็นไหมครับแป๊บเดียวเอง7นาทีเป๋พอเป๋โดนลูกแรกเป๋ยาวเลย พังนะครับ จนตอนช่วงท้ายเนี่ยนะครับก็ เป็นทางเมสันเมาส์และคอบบี้เมนูลงมานะครับถอดอูกาเต้กับราซุสฮอยลุนออกผมอาจจะแอบเห็นต่างนิดนึงคือตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าอยากจะให้ถอดราซุสฮอยลุนออกไปเพราะว่ามันอาจจะขาดเป้าแดนหน้าแต่พอทาง เป็นทางเมนูมามันก็จะเข้าใจว่าน่าจะเน้นเก็บบอลแดนบนนะเพราะว่าเมนูน่าจะมีทักษะการครอบครองบอลที่ใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้หรอกแล้วว่าระบบการเล่นเนี่ยแดนบนผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่ได้ดุดันเท่ากับมีกองหน้าตัวเป้าหรอกแต่ว่าแล้วมันก็เป็นจริงๆนะก็คือหลังจากนั้นต่อเวลาเราก็โดนอีก2ลูกอ่ะก็คือเมนูลงมามันไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้นอ่ะ นะเอาอย่างนั้นละกันแล้วก็การที่แฮร์รี่แม็กควายนั้นก็ต้อง ตัดเกมโดนมาสวนมาแล้วโดนตัดเกมก็เป็นการเพิ่มความกดดันนะครับทาง อมริมก็เลยพี่เจ๋งก็เลยปรับเกมอีกรอบนึงนะครับส่งแฮร์รี่อามาสมาแทนดอกูที่วันนี้เล่นไม่ค่อยดีต้องบอกว่าวันนี้ดอกูเล่นไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ เอากานาโชออกไปเพราะว่าสมาธิเริ่มหมดแล้วนะครับเอาคริสเตียนเอริกเซนคนที่มันมีความเก่าลงมาช่วยคุมนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีในแง่ของการยกระดับทีมได้ทันทีนะครับโทริโซโดนใบแดงนะครับแล้วเราโดนสวน นะครับโดนสวน เราโดนสวน ผมไม่แน่ใจอ่ะจากใครแฮร์รี่อามาสมั้งไปเสียบอลแดนบนหรือใครวะ ไปเสียบอลแดนบนนะครับนะ แล้วก็โดนสวนย้อนมานะครับแล้วก็5นาทีนาที105นะครับแชกี้ก็ได้ยิงหน้ากรอบนะครับนะเจอเจ้าตัวเร็วๆชื่ออะไรนะ เจ้าตัวโฟฟาน่ามาลิกโฟฟาน่านะครับลาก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 แม่งหลุดมาถึงแชกี้แม่งได้ยิงแบบตรงกลางเลยนะครับปั่นหลอกทางเข้าไปแซง 3-2 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเป็นทางแมนยูก็ยังเสียเปรียบอยู่ต่อเนื่องนะจนถึงช่วงทดเวลาช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับก็มาโดนเอาทาง อะไรอะ จุดโทษนะครับลากาเซตนะครับนะ จุดโทษลากาเซตนะ15นาทีใช่ไหมจนครึ่งหลังเนี่ยนะครับนะนาทีที่105ใช่จนถึง115เอ้ย120ดิ105ถึง115 105ถึง120ใช่ไหม นะครับก็บรูโน่มาได้จุดโทษนะครับจากลูกที่ เขาเรียกว่า คาเซมิโร่ลุยต้องบอกแบบนี้แล้วกันแล้วไปโดนเตะเท้านะครับโชคดีผมบอกลูกนี้แม่งคือได้จุดโทษเนี่ยนะครับได้กู้โมเมนตัมและช่วงท้าย แมนยูจะชอบเป็นแบบนี้ครับพอช็อตที่ระหว่างเกมที่ควบคุมอ่ะทำไม่ได้ คุมไว้ให้มันได้เปรียบยาวๆไม่ได้พอเริ่มอะไรไม่เป็นใจปุ๊บสติแตกสติแตกปุ๊บเสียเกมถูกปะแต่ช่วงท้ายอะครับพอไม่มีอะไรจะเสียแมนยูจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่สู้วันนี้ก็ไม่รู้สู้วันไหนแล้วจะหมดเวลาแล้วเอาซะหน่อยแล้วแม่งโมเมนตัมมาพอดีคือมาได้ประตูช่วงท้ายฮึด สูตรแมนยูเป็นแบบนี้เลยครับ คือถ้าคุณแบบไม่มีอะไรมาฮึดนะไม่ได้ประตูช่วงท้ายไม่มีแรงฮึด มันก็จะพยายามบุกบุกบุกอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ประตูแต่บังเอิญมาได้จุดโทษครับแม่งจุดไฟไฟแม่งที่กำลังจะมอดไปแล้วเด็กกำลังจะร้องไห้แล้ว 4-2 แม่งจุดไฟขึ้นมาครับไฟแม่งติดไฟแม่งติดนาที114แม่งได้จุดโทษ120เมนูมายิงแบบตีเสมออย่างสุดสวยเหมือนเลยปั่นโค้งๆนะครับ121 2ลูก2นาที นะครับ2ลูกภายใน2นาทีภายใน1นาทีด้วยซ้ำอ่ะ120กับ121อ่ะนาทีเดียวอ่ะแล้วเป็นคาเซมิโร่ครับที่แอสซิสต์ทั้งคู่เลย แล้วไม่ชมคาเซมิโร่ก็ไม่ได้ถูกปะ สำคัญมากเลยครับพอลูกจุดโทษคาเซมิโร่ก็เป็นคนเรียก จ่ายเข้ากลางให้เมนูในตำแหน่งพื้นที่ที่ดีคาเซมิโร่ก็เป็นคนจ่ายไปได้ นะทั้งที่แมนยูเนี่ยตื้อหมดแล้วนะผมว่าวันนี้คาเซมิโร่เนี่ยเด่นกว่าบรูโน่อีกในมุมภาพรวม นะครับแล้วก็มาช่วงท้ายเนี่ยก็คือมา หยอดเข้าไปนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็เอาชนะนะผมไม่แน่ใจเป็นใครนะครับแมนเลนไนหรือใครวะนะหรือมาต้า ก็ได้หม่งน่าจะเป็นแมนเลนไนมั้ง หรือเปล่าวะไม่น่าใช่เซนเตอร์ปะนะครับก็หม่งลูกนั้นเข้าไปก็ระเบิดครับโอลด์แทรฟฟอร์ดระเบิด